อันนี้คือ อั่น สวัสดีพี่น้องเด้อค่ะ อันนี้ฟ้าผ่าเรือนที่เป็นข่าวออกพี่น้อง ตำบลปอพาน อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม หมู่บ้านที่ยายแจ่มอยู่นี่ล่ะพี่น้อง แต่บ่แม่นเรือนยายแจ่มเด้อ เรือนนั่นในบ้านเพิ่นมื้อคืนนี่ทุ่มหนึ่งประมาณหนึ่งทุ่ม ฝนตกฟ้าร้องฟ้าลงแรงแล้วบัดนี้
ไฟไหม้สังกะสีก็สิคักคนตัว
แล้วบัดนี้ อั่น ไฟไหม้แหมบ้านเพิ่นเป็นบ้านไม้ทางเทิงเสาปูนข้างล่าง
สังกะสีมันต้องไฟแห้งอีหลีมันจังสิล้มได้
บ่ยังหยังเลยพี่น้องบ่ยังหยังเลยดับบ่ทันมอดบ่ทันเบิ่งเด้อค่ะ
เออคันเป็นจังซี่ล่ะ ให้แม่เว้าเนาะเวลาเขาวิจัยออกมาเฮ็ดจังซี่น่ะอยู่บ้านนั่นตำบลนั่นให้บอกเฮาแหน่มีแต่นั่นนั่นนั่นซื่อนะบ่เว้านะผู้เฮาอยากรู้จักว่าอยู่อำเภอใดจังซี่แหมความหมายน่ะ
อันนี้ไฟฟ้าเพิ่นก็มีเดะเนาะแม่นบ่
ครบครันเรียบร้อยของใส่ก็เต็มเฮียนบ่บ่อยากเว้า
ครบเลย บัดนี้ อั่น โอ๊ยบ่ยังหยังจักอย่างเลยตัวนี้เนาะ
แม่นแต่ตู้เสื้อผ้าเห็นบ่ขาวจากผ้าเพิ่นตู้เย็น
อันนั้นมอเตอร์ปั่นน้ำเลาติ
เออ
เออมันเติบปานนั้น
เพิ่นมีเบิดซุอย่างเพิ่นบ่อึดดอกบ่ขาดบ่เขินหยังดอก
อืม ไหม้จนบ่ยังหยังจักอย่างเลยเนาะ
ฟ้าผ่าผ่าฟ้าผ่าบ้านยายนาง
พวกลูกศิษย์เข้าใจว่านั่งร้านตี
ฝนลงมา เออ
เลาออกไปนาพอดีติ
เราออกไปหน้าท่านพวกดอก
โอ๊ย ดวงเลาเนาะ คันแม่นเลาอยู่เลาก็สินั่นบ่เนี่ย
ถ้าแม่เรานอนอยู่นี่จังสิเป็นจังได๋แล้ว
เนาะ
เออบ้านปอพันบ้านปอพานน่ะ
ยังดีอยู่จากไอ้ที่ว่าโชคร้ายก็ยังมีโชคดีว่าคนบ่นอนพี่น้อง
เลขที่ร้อยสี่สิบสาม
เออ
หมู่สิบเอ็ด
บ่มีคนอยู่ บ้านปอพาน
เนี่ยร้อยสี่สิบสามมาเลขที่เรา
บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสี่สิบสาม
เออ
เออ
หมู่สิบเอ็ด
หมู่สิบเอ็ด
ตำบลปอพาน อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม
เอออุ้ยเสียรายละเอียด
นี่ล่ะเฉียงเฉียงตรงข้ามกันกับไอ้
คนมันสิรู้จักว่าบ้านนั้นบ้านนั้นคนเว้าซื่อเด้
สถานีตำรวจ
คน
ไปซื้อเดี๋ยว
ยายบอกไปซื่อบ่รู้จักว่าอำเภอใดตำบลใดบ่บอกเฮาแหม
อืม
ไฟไหม้บ้านยายนางยายนางของ
ออกช่องเจ็ดมาแล้วมื้อเช้าเบิ่งช่องเจ็ด
เออนั่งแม่นใส่แล้วมันมืดตะนั่งแม่นบ่
เออ เขาก็เข้าใจว่านั่งร้านของเรานั่น
คือนักข่าวนี่
อืม <laughs> เข้าใจ
นั่น
ไปว่าฮอดนักข่าว
ว่านั่งร้านเด้
เออ
บ่บอกรายละเอียดเฮาว่าอยู่อำเภอใดบ้านใดเนี่ย
พี่น้องทุกคนโทรมาถามเหมือนกันเมื่อคืน
เอาหมู่อยู่จันทน์ก็ทักมาสองคนสามคนน่ะปลอดภัยดีบ่ว่าซั่นว่า
อันอยู่ศรีสะเกษก็ถัดมาเอ้าบ้านยายนางน่ะจานลิดบ่แม่แม่นยายนางก็นางเดียวล่ะซั่นดอกนางจานลิดล่ะนางหมู่นั้นบ่มีชื่อเสียงดังคือนางนี่ดอกซั่นดอก
<laughs>
เห็นแล้ว
เปียกหมดเนี่ย
เนี่ย เจ้าของบ้านเลาพี่น้อง
อันนั้นข่อยกำลังเฮ็ดแนวกินอยู่นั่นน่ะตอนนั้น
ซุมื้อเจ้าเข้ามาบ่หั่นนี่
อืม
เอามาซุมือ
ด
ออกมาชั่วีมือละ
แต่ว่า
นอนนี่ซุมื้อ
ออกจากสามทุ่มสี่ทุ่มนี้ก็ออกไป
ยามเวทจะมานอนอยู่นี่บ่
ย่างเว้นกับมานั่งเล่นอยู่นี่ละบ่ายจังก็ออก
ดี
เออ
ไป
จะแม่นดวงคักเนาะ
ดวงเครื่องเมื่อคืนเนาะ
อืม
บายนี้มันขึ้นนี่กันฝนสิตกทั้ง
ก็เลย
อืม
มาเล่นเช้าทั้งลมนะ
เข้าไปเบิ่งหมู
จ้า
บ่บ่บ่ป้าไปเบิ่งบ่ถ้าทับเปิดบ่ได้มันเบิ่งบ่ได้อย่างที่มื้อนี้ฝนก็สิตกฟ้าก็สิฮ้องจังซี่นะ
เจ้
อืม
ก็เลยปิดโทรทัศน์ปิดอันหน้าต่างเลยกันลงไปทงเงินตัว
อืม ฝนไปตกห่ำอยู่กลางทาง
ถ้ามีโอกาสทาง
โอ้
ถ้าบ้านเนี่ยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ว่าสินอนเนี่ย
ตอนอยู่นี่มันดังแฮงบ่บัดอยู่พุ่นนั่น
ก็สับกันไปพอดีว่าไฟไหม้เงี้ยนมาหัว
เข้ามามอดบ่ทันเลย
เด็กน้อยก็ไปจับอึ้งว่าไฟไหม้เฮียนแม่ยายนางหั่นน่ะ
มันจะระดับท่านเนี่ยอันบ้านมันกุมหมดอ่ะ
อืม อื
กุมแล้วตอนนั้น
ม
โอ้ยเบิ่งแต่แม่นพวกตำรวจที่เพิ่น
มันกุมแล้ว
เจ้าของบ้านเพิ่นพี่น้องเฒ่าพ่อเจ้าของ
ลงคลิปลงไลน์ไปเสียงไม่ตี
มา
บ้าน
ออกไปเสียงไผค่ะ
อย่างรถบดน้ำบ่ทันได้สิจะขั้นจอดอยู่สิ
เอา
อืม เพิ่นบ่กล้าฉีดติรึจั่งใด
โอ้ยฝนก็แห้งคือหยังนี่แม่จำ
มันบ่กล้ามันบ่กล้าย่างกันไปน้ำมันหลายเนาะ
เออ
อืม
ไฟก็บ่ทันได้ถอดนี่
โอ
เออ้
เขาเจ้าก็ย่านไฟอยู่นี่
โอ้ยสิเป็นคือจานกินจะเขามาไก่ตัวเห็นบ่
ก็เลยรอก่อนติ
อืมเขาเจ้าก็เลยรออยู่นี่
ลวกจานกินลวกกระโป
เห็นว่าไฟสดจานจิตอ่ะจี
เออ
เจ้าของก็เลยว่าแล้วแต่มันเป็นไหนตัวนั่นล่ะมันใหม่แพงแล้วมันเอาหยังขึ้นไว้แล้วซั่น
ใหม่ก็ปล่อยใหม่ตัว
เอาขึ้นไว้แล้วกันใหม่แล้ว
ดอก
ฮอดปานนี้แล้วติ
ใหม่ก็ใหม่ตัวซั่นดอก
ฮอดปานนี้แล้วติ
จำเนียน บ่เงิดหยังดอกตอนไฟเอาอันฝนในแห้งเนี่ยมันคือบ่ดับ
มันสิรับได้ยังไงไฟแห้งอัน
พญาจารย์ อันฝนในแห้งไฟคือบ่ดับ
ฝนแห้งไฟก็แห้งเนาะ
ไฟแห้งมันดับบ่ได้ดอก
จังว่าไฟก็แห้งฝน
อันนั้นพื้น
แค่นั้น
ก็แห้ง
ทางเทิงน่ะมีหยังน่ะมีแต่เสียเพิ่งเท่านั้นเท่านั้นน่ะ
น้ำน้อยน้ำน้อยน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ
อืม
โอ้ยมันก็ลงเบิ่มเบิ่มเบิ่มบัดลง
ในตู้ผ้า มีแต่ผ้าไหมมีนั่งเป็นไหมเสียไหม
ป๊า ดเสียดายแท้
อยู่
เสีย
ผ้าไหม
ในหันน่ะ
สบงไหม
ป๊าดเพิ่นแฮ่
เออ
ตู้นึงเต็ม
งอั่น
เป็นสั้นเป็นสั้นแล้วมีแต่ของ
พอรอพุ่นล่ะ
เพิ่นแฮ่งคันได้มีผ้าไหมเพิ่นแฮ่งหลายเดะเนาะบ้านนี้เนาะ
นิ่ม เมียจับตกเลย
เออ
อืม
ป๊าดเสียดายแท้ผ้าไหมพะนะ
บัดนี้อันที่เสียที่หยังกองอยู่นั่น เป็นว่าเพียงเครื่องเสาหุ่นนะกองเรียกกันขึ้นเรียกกันขึ้นทั้ง
แม่
อืมเชื้อ
หมอนทั้งเสีย
เชื้อเพลิงอย่างดีติ
ไปอยู่แล้วบ่ยัดเงินไปได้หัน
เออมีแต่เสียเพิ่งอย่างดี
ไปจานยัดเงินไปได้หันนี่ยุงมัน
เอาแต่เงินอยู่ในหันกับมี
เงินหลายบ่พอ
แต่เก่าผู้เฒ่ายัดเงินไว้
ฮะ
เมียน้อยบ่ละติ
ในเสียแหม
เสียเงินไว้หลายบ่ในเสีย
เงินอยู่นั่นธนาคารเป็นหลายอยู่หรอก
<laughs>
บ่หลายตัว
<laughs>
แต่เก่าผู้เฒ่าเสียเงินไว้น้ำเสียน้ำหมอนซั่น
เจ้าหนี้จากเฮียนหลาเลยไหมคันเจ้าบ่หนี
เออ
ดอก
จากเฮียนบ่ไปดอกเอา
ลืมเงินในเสียในหมอนบ่ติ
บ่อยากอยู่เฮียนตัวแล้ว
โอ๊ย อือความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่ที่คนบ่อยู่เนาะ โอ้ๆๆๆๆๆดวงดี
ซื้อเลขซื้อเลข
บ้านเลขที่ร้อยสี่สิบสามเด้อพี่น้องหมู่สิบเอ็ด
ร้อยสี่สาม
แจ๊กกี้
ตำบลปอพาน
แจ๊กกี้แต่เงี้ยหลังอยู่เพิ่นนอนอยู่ผู้เดียวเนาะเขาก็บ่ได้อยู่เขาหนีจากเนาะ
เออ
อืม
เจ้าของนอนอยู่ผู้เดียวเนาะ
อะไรใหญ่มาปลูกนี่เนาะพญาจารย์
ผ่านไปเงี้ยหลังนี้อยู่ทั้งภูเขาเพิ่นนี่กิ้งลงมาทับเจ้าของ
อืม
เออ
ออกบอกสี่ ออกอันหนึ่งสี่สามบอกโกงโกงอยู่ของบ่ถือจัก
เออวันนั้นมันออกที่สามเนาะ
อืม
บาท เงินนั่นน่ะ บาทเดียวก็บ่ถือ
ความฝันติ
เดี๋ยวมื้อนี้ข่อยไปซื้อลอตเตอรี่เด้อ
โอ้ยคนซื้อหลายคักอยู่
<laughs> เอาต่อไปก็ให้มีแต่โชค
ซื้อหลายแล้วลอตเตอรี่เขาหันนั้นอัน อันหมายเลขไม่ได้หมดแองจัง
แม่มันสิถือหมดทุกคนตัวเนี่ย
เดี๋ยวมันจะคนเนี่ย
เรายังหน้าซื่นตาบานเด้พี่น้อง เรามีเรือนหลายหลังอยู่ <laughs>
มีบางนั้นอยู่ไม่คิดดอก
เออ
น่าจะน่าเกลียดเจ้
<laughs>
แม่นครับ
บ่ได้ยากติ
อยู่หน้าพุ่นแล้ว
ว่าว่าเป็นวาน
ว่าอยากมาทาย
ใหม่หลังนี่ที่ว่ามีหม่องนอน
อืมบ่อึดแต่หม้องนอน
บ่เห็นแต่หม่องนอน
<laughs>
น้ำกินน้ำใส่ก็บ่เหลือข้าวกินก็อยู่พุ่นเบิด
อืม จ้ะ
ข้าวเจ้าอันโหหนึ่ง
อืม
ถุงสำจีตัว
จ้ะอยู่ในเนี่ยใหม่เนี่ย
มีเลือดเอามาให้
อืม
เจ้าของก็เอามาไว้เนี่ย
จ้ะ
ไม่เบิดแมงจัง
อืม เอาให้โชคมีแต่ความโชคดีเด้อพ่อบัดนี้เด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ก่อนสิอันเป็นจั่งซี้ตาสิแม่นเบี้ยงผัว
อ่า
ตั้งว่าหลายมื้อเป็นอาทิตย์พู้นมันเป็นหยังน้อสิเกิดกับเจ้าของหยังเกิดกับเจ้าของก็จ่มอยู่เดะ
อื ม
มีร่างนี่เนาะ
ขี่รถไปขี่รถมาจั่งซี้ก็ระวังว่าซั้นค่อยไปค่อยหยังก็บ่ฟ้าวบ่ฟั่งบ่หยังจักเที่ย
อืม ค่ะ
เจ้าของไปอยู่ไหนก็คือว่ามันหยังเกิดกับเจ้าของน้อกับเจ้าของน้อก็ว่าอยู่เดะ
ขวาร้ายซ้ายดีคือว่าล่ะติ
เออ ตาสิแม่นเบี้ยงผัวเป็นคักเป็นแหน่เป็นหยังน้อพอมาเห็นอันนี้เซาจ่อย
เซาเลยติตา
มีจริงๆเลย
ลางบอกเหตุคักแน่ติ
บอกคักบอกแน่บอกเหตุบอกคักว่าในร่างกายนี่บอกคักสิได้เงินก็รู้จัก
อื ม
อืมเงินมื้อนี้สิมาหาเด้อก็เข้ามาคือว่านั่นล่ะ
เบิ่งพี่น้องเรือนเลาจักต้นเนี่ยเสาจักต้นเนี่ย สิบสอง สิบ สิบหกต้นพู้นตั่วนี่แม่นบ่พ่อ ทางนี้สี่ สิบสอง สิบห้ากับระเบียง อันนี้มุกติ
เท่านั้นสามเท่านี้ก็สามกลางนั่นแปด
อันนี้มุก อืม มุก มุกหน้ามุกหลังติ อันนั้นทางนั้นครัว
บ่แม่นครัวมัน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 เป็นบ้านต่อออกไปที่แรกมันไปเฮ็ดอยู่พุ่นมันเป็นอันต่ออันออกไปทางหน้ามันนะ
ที่แต่นี่สุดถนนนี่ของ ของของพ่อติ
พูนแม่นน่ะสุดถนนผู้เดียวนั่นแหละก็ที่ออก้ไปหั่นเป็นปันยาวไปจั่งซั้นไปจั่งซั้น
โอ บัดนี้ไปตั้งหน้าถนนเด้อบาด
อืม
คักเนาะ
บัดนี้ <laughs> ได้สิเฮ็ดให้ลูกชายหลานแล้วมันได้สิตั้งไว้พุ่นละพุ่นล่ะ
ไสลูกชายหล้าอยู่ไสล่ะบัดนี้
อยู่กรุงเทพพู้นแหล้ว
รู้แล้วบ่ทันมาฮอดคือบ่มา
รู้จักแล้วโทรมาแล้วอีพ่อเป็นใดถามข่าวกันแล้ว
โอ้ย จักแม่นดวงคักเนาะพ่อเนาะ จักแม่นดวงคักเนาะ คันแม่นคนอยู่สิเป็นจั่งใดหนิ คิดว่า
แต่ว่าคันมันอยู่คันว่ามันบึ้มลงคือจั่งไปเลยว่าน่ะไป
แม่น
สิออกไสบ่ทันดอกเพราะว่าคันบึ้มนี่ไฟมันก็สิแล่นไปเบิดเรือนหลังตั่วแม่นบ่คัน
คนก็จักสิเป็นหยังบ่เจ็บก็ตายแล้วเนาะ
บ่เจ็บก็ตายคันสิออกได้บ่ออกหม้องนี้ก็ประตูก็ปิดใส่อุปกรณ์ล็อกอย่างดีพุ่นเดะบัดนี้
อืม อืม อา
บ่
ดวงดีเติบอยู่
บ่แม่นว่าสิออกจงโปงได้คือเราออกแต่ก่อนเดะแต่ก่อนก็แล่นออกไปโลดแหล้วแม่นบ่คัน
แม่น บัดนี้ก็เฮ็ดทางใต้ อั่น เฮ็ดทางเทิงแบบปิดประตูแบบอย่างดีติ
เฮ็ดทางเทิงปิดประตูใส่ลูกกลอนอย่างดีพร้อมซั้นแหล้ว
ทางล่างนี่บ่ได้อยู่เลยแม่นบ่ทางเทิง อยู่แต่ทางเทิง
ทางล่างบ่ได้อยู่แต่ย้ายมานี่บ่ได้อยู่ทางล่างอยู่แต่ทางบนมันก็สองคนนี่นะว่างานยายนี่บ่ไปกรุงเทพก็ยายนี่ก็อยู่นี่บัดนี้ไปกรุงเทพแล้วจั่งซี้ก็มาเฝ้าบ้านไว้ท่าเขาซื่อมาเช้ามาแลงซื่อเฝ้าบ้านไว้เขาซื่อ
อืม อืม อืม
ก็เฮ็ดแหน่จะหลอกจะแหลกนำเราอ้อมนี่ล่ะก้นดินก้นหยังเฮ็ดไว้
บริเวณที่เลาพี่น้อง สุดพู้นเลยติแม่นบ่
พู้นล่ะสุดรถพู้นสุดทางดำพู้น
โอ้ เอาพี่น้องนี่ล่ะ อุทาหรณ์เนาะ ความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีคือคนบ่อยู่ในนี้
ความโชคร้ายก็มีความโชคดีไปบ้านล่ะ
อืมต่อไปแล้วก็สิมีแต่โชคเท่านั้นล่ะ
<coughs>
นางหลายนางเนาะ
เรามาเศร้าอยู่แล้ว
ไปล้างผ้าเขาอยู่เนี่ยพ่อใหญ่ไปล้างผ้าเขา
อันยัง
อันนี้
ซอยยายล้านชายเขาซอยยายสีเราก็เลยไปล้างผ้าเขาต่อ
สิบห้าบาท
เพิ่นเพิ่นเป็นงานหยัง
สิเลี้ยงบ้านมื้ออื่นเขามาเด้อ
เลี้ยงบ้าน
มือเขามาเลี้ยงบ้านเด้อ
เออมื้ออื่นเลี้ยงบ้านเด้อสิ
มาเลี้ยง
อ๋อ
ให้อยู่ดีมีแฮงเลี้ยงย่าตะปู
ยามปูมืออื่นน่ะต้มไก่
อา
นั่นล่ะ
มา
มีไก่ก็ต้มมาบ่มีก็เอาเหล้า
เราให้ไก่โตไปสิติ
เออเราให้ไก่ตัว
เออแล้วแต่ศรัทธาแต่ว่าเราอยากดูอีแม่เราเฮ็ดมาทุกปีนั่นล่ะ
ยามมื้อเช้าติ
เอา
แม่นแล้วเช้าเลยล่ะ
การเผาการหยังเฮ็ดง้อเฮ็ดควายมา
เฮ็ดงัวเฮ็ดควายเฮ็ดลูกเฮ็ดหลานมาวางไว้นี่ล่ะ
หญ้าคาก็ได้
ไข่เค็มสองอันครับ
หญ้าคาก็ได้เห็นบ่
เออก็หญ้าคาน่ะเฒ่า
หญ้าคาก็ได้
ข้าวก็ได้
โอ้บ่ยังหยังเลยพี่น้องเอ้ย
การเผาก็ได้แล้วแต่
พญารัตเขามาหันเลยหนีออกมา
ไม่เหลืออะไรเลยน้ำท่วมยังมีเหลือไฟไหม้บ่ยังเนาะ
ตักบาตรเลี้ยงบ้านน้ำเพิ่นเหมือนน่ะ
พระเพิ่นมนต์พระมาสันเขาพี่บ่
อืมตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานเพิ่นก็ พิสูจน์ไปเรียบร้อยแล้ว
มาเด้อ
เพิ่นกำลังสิเก็บอันนี้เพิ่น
เอาอีหนุ่มได้ยินบ่ยายนางโทรไปบอกอีหนุ่มหมู่อยู่พวกอยู่หน้าโคก นาลินก็บ่บอกแม่มดอกคันถ้าต้อยบ่บอกก็
ใส่ใส่เข้มเตี๋ย
ใส่เค็มกับใส่หวาน
บ่โทรไปบอกหอมดอกนาลิน
อย่าง